Bass in your face.
สวัสดีค่ะน้องๆม.1 ค่ะวันนี้ Kru Aey จะพาไปตะลุยโจทย์สารบริสุทธิ์พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ข้อที่1เลยค่ะนำข้อความเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องตอนนี้เขามีข้อความให้เด็กๆทั้งหมด6ข้อความค่ะสารบริสุทธิ์ค่ะกึ่งโลหะธาตุสารประกอบแล้วก็โลหะค่ะอันดับแรกเราต้องเริ่มต้นจากสารบริสุทธิ์นั่นเองซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่ที่เรากำลังเรียนอยู่ดังนั้นตรงนี้เติมไปเลยค่ะสารบริสุทธิ์ค่ะจากนั้นนะสารบริสุทธิ์แยกตามองค์ประกอบค่ะถ้าเขาแยกตามองค์ประกอบถ้าเขามีองค์ประกอบเพียงแค่ชนิดเดียวเราจะเรียกเขาว่าธาตุนั่นเองดังนั้นตรงนี้เติมธาตุลงไปจ้าจากนั้นค่ะถ้าเขามีองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปเราจะเรียกเขาว่าสารประกอบจ้า จากนั้นค่ะธาตุยังสามารถจำแนกออกต่อไปได้จำแนกตามสมบัติทางกายภาพค่ะถ้าเขานำไฟฟ้าได้เราจะเรียกเขาว่าเป็นธาตุโลหะค่ะถ้านำไฟฟ้าไม่ได้เราจะเรียกเขาว่าอะโลหะนั่นเองและสุดท้ายค่ะเป็นธาตุที่ก้ำกึ่งระหว่างโลหะกับอโลหะเราเรียกเขาว่าธาตุกึ่งโลหะนั่นเองเรียบร้อยแล้วจ้าต่อกันที่ข้อที่2ค่ะเขียนอธิบายให้สมบูรณ์นะตอนนี้เขามีวงกลม2วงกลมค่ะจากนั้นวงกลมแรกเป็นสมบัติของโลหะค่ะวงกลมที่2เป็นสมบัติของอโลหะนั่นเองแล้วตรงกลางค่ะก็คือกึ่งโลหะนั่นเองค่ะเราก็ต้องไปเติมสมบัติของแต่ละตัวให้ครบแล้วไปดูว่ากึ่งกลางตรงกึ่งโลหะนั้นมีสมบัติอย่างไรค่ะที่วงแรกกันเลยนะสมบัติของโลหะ1ค่ะต้องมีความมันวาวค่ะแล้วต่อไปค่ะเขาต้องนำไฟฟ้าค่ะได้ดีด้วยนะได้ดีด้วยต่อไปเมื่อนำไฟฟ้าได้ก็ต้องนำความร้อนค่ะได้ดีด้วยจุดเดือดจุดหลอมเหลวแล้วก็ความหนาแน่นของเขาสูงค่ะและสุดท้ายค่ะเขามีความเหนียวนั่นเองซึ่งถ้าเป็นสมบัติของฝั่งอะโลหะก็ต้องมีสมบัติที่ตรงข้ามกับสมบัติของโลหะนั่นเองดังนั้นค่ะเนื้อเขาจะไม่มันวาวเขาเรียกว่าเนื้อมีความด้านนั่นเอง ไม่มันวาวจ้าจากนั้นค่ะนำไฟฟ้าได้ไหมไม่นำไฟฟ้า จากนั้นนำความร้อนได้ไหมไม่นำความร้อนค่ะต่อไปค่ะจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของเขาเป็นไงจุดเดือดจุดหลอมเหลวรวมทั้งความหนาแน่นก็ต้องต่ำด้วยค่ะ จากนั้นค่ะความแข็งแรงของเขาแข็งแรงไหมอ่ะไม่แข็งแรงนะ เขามีความเปราะค่ะดังนั้นเราทุบเขาเปราะแตกได้เลยที่นี้มาดูตรงกลางค่ะตรงกลางเป็นสมบัติของกึ่งโลหะแสดงว่ากึ่งโลหะครึ่งนึงเขาก็มีสมบัติคล้ายๆกับโลหะแล้วก็มีสมบัติคล้ายๆกันกับอะโลหะนั่นเองนั่นคือเมื่อเขาอยู่ในอุณหภูมิห้องค่ะการนำไฟฟ้าของเขาไม่ดีเลยนะหรือนำไม่ได้หรือนำได้เล็กน้อยค่ะดังนั้นค่ะที่อุณหภูมิห้องค่ะเขาจะนำไฟฟ้าได้เล็กน้อยนะแต่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่ะการนำไฟฟ้าของเขาจะดีขึ้นนั่นเองโอเคค่ะจากแผนภาพตรงนี้เด็กๆก็สามารถบอกสมบัติของโลหะอะโลหะแล้วก็กึ่งโลหะได้แล้วต่อเขาให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกไว้หน้าข้อความที่ถูกต้องแล้วก็เครื่องหมายกากบาทค่ะไว้หน้าข้อความที่ผิดนั่นเองเริ่มต้นที่ข้อแรกธาตุต่างรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบทำให้ได้สารใหม่ที่มีสมบัติต่างจากธาตุเดิมโอ้โหอันนี้ถูกมากถูกแบบไม่มีอะไรมาแย้งได้เลยธาตุรวมกันก็กลายเป็นสารประกอบค่ะนั่นคือธาตุตั้งแต่2ชนิดรวมกันกลายเป็นสารประกอบจากนั้นสมบัติมันก็จะไม่ใช่สมบัติของธาตุเดิมแล้วมันจะกลายไปเป็นสมบัติของสารประกอบซึ่งแตกต่างจากธาตุเดิมนั่นเองต่อไปในข้อที่2ค่ะธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้เราจะเรียกเขาว่าธาตุกัมมันตรังสีถูกอีกแล้วอ่ะถูกอีกแล้วต่อไปค่ะคาร์บอนไฮโดรเจนไนโตรเจนเป็นสารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถแยกด้วยวิธีทางเคมีได้ถ้าเขาเป็นสารบริสุทธิ์แล้วไม่สามารถแยกด้วยวิธีทางเคมีได้แสดงว่าเขาเป็นกลุ่มของธาตุค่ะดังนั้นธาตุก็ต้องมีองค์ประกอบเพียงแค่1ชนิดหรือชนิดเดียวเท่านั้นคาร์บอนก็คือคาร์บอนไฮโดรเจนก็คือไฮโดรเจนไนโตรเจนก็คือไนโตรเจนดังนั้นเขามีองค์ประกอบเพียงแค่ธาตุเดียวเท่านั้นดังนั้นข้อนี้ก็ถูกจ้าต่อไปในข้อต่อไปค่ะ มลพิษทางอากาศได้แก่แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะจัดเป็นสารประกอบทั้งสิ้นมาอีกแล้วสารประกอบค่ะต้องมีองค์ประกอบธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปค่ะดูตัวแรกค่ะมีซัลเฟอร์กับออกซิเจนค่ะต่อไปมีคาร์บอนกับออกซิเจนค่ะมีคาร์บอนกับออกซิเจนค่ะดังนั้นมีตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปก็จัดเป็นสารประกอบข้อนี้ก็ถูกค่ะต่อไปค่ะนิกเกิลค่ะมีความมันวาวค่ะแข็งและสามารถนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้จัดเป็นโลหะ นี่คือสมบัติของโลหะเลยค่ะเขามันวาวนะเขานำความร้อนนำไฟฟ้าได้ก็เป็นโลหะข้อนี้ก็ถูกอีกต่อไปค่ะปลอดเป็นโลหะค่ะโอเคปลอดเป็นโลหะค่ะแล้วปลอดไม่มีความมันวาวไม่นำความร้อนไม่นำไฟฟ้า ถ้าไม่นำความร้อนไม่นำไฟฟ้าจะเป็นโลหะได้ไหมอ่ะไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ผิดแล้วต่อไปค่ะโบรมีนนำความร้อนนำไฟฟ้าไม่ดีมีสถานะเป็นของเหลวจัดเป็นโลหะ โลหะต้องนำไฟฟ้าได้จ้าถ้านำได้ไม่ดีแล้วเป็นของเหลวแล้วนำความร้อนไม่ดีแบบนี้แสดงว่าเขาเป็นอะโลหะนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเรียบร้อยต่อที่ข้อที่ 4 กันเลยค่ะจากสูตรเคมีดังต่อไปนี้ให้จัดกลุ่มว่าสารใดเป็นธาตุค่ะแล้วสารใดเป็นสารประกอบเพราะเหตุใดด้วยอันดับแรกเราจัดก่อนแล้วค่อยให้เหตุผลค่ะว่าตัวไหนเป็นธาตุหรือตัวไหนเป็นสารประกอบเริ่มต้นที่ตัวแรกค่ะ O ห้อย3มีธาตุแค่องค์ประกอบเดียวมีธาตุแค่1ชนิดชนิดเดียวนั่นคือออกซิเจนค่ะดังนั้นข้อนี้เป็นธาตุค่ะแต่มันมีออกซิเจนอยู่ทั้งหมด3อะตอมดังนั้นเป็นธาตุที่อยู่ในรูปโมเลกุลโอเคนะต่อไปค่ะ H2O เอ๊ะนี่มันน้ำนี่นามีองค์ประกอบของไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนแสดงว่าองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปเขาต้องเป็นสารประกอบจ้า ต่อไปค่ะไฮโดรเจนอุ๊ยมีแค่ไฮโดรเจนชนิดเดียวอะแต่มันมี2อะตอมค่ะดังนั้นเป็นธาตุเหมือนเดิมค่ะแต่เป็นธาตุที่อยู่ในรูปโมเลกุล ต่อไปค่ะไนโตรเจนนี่คือแก๊สไนโตรเจนค่ะ N ห้อย2มีแค่ชนิดเดียวเหมือนเดิมมีแค่ไนโตรเจนแสดงว่าต้องเป็นธาตุค่ะแล้วอยู่ในรูปโมเลกุลโมเลกุลก็คือธาตุตั้งแต่2อะตอมขึ้นไปนั่นคือห้อย2ขึ้นไปอ่ะเขาจะเป็นธาตุที่อยู่ในรูปโมเลกุลค่ะแล้วต่อไปค่ะต่อไปมี S2 O2 อุ้ยมี H อุ้ยมี O มี2ชนิดขึ้นไปแสดงว่าเป็นสารประกอบจ้า ต่อไปค่ะ CO2 อุ้ยมี C อุ้ยมี O แสดงว่าเป็นสารประกอบจ้า ต่อไปค่ะ NO2 อุ้ยมี N อุ้ยมี O อีกละดังนั้นเป็นสารประกอบจ้าต่อไปค่ะ NaCl อ้าวมี Na อ้าวมี Cl มี2อย่างดังนั้นเป็นสารประกอบจ้า ต่อไปค่ะ HCl ค่ะ H อุ้ยมีไฮโดรเจนอุ้ยมีคลอรีนแสดงว่าก็เป็นสารประกอบอีกและต่อไปไอโอดีนห้อย2อุ้ยมีแค่ไอโอดีนมีแค่ตัว I อ่ะแสดงว่าเขาเป็นธาตุจ้าแล้วเป็นธาตุที่อยู่ในรูปของโมเลกุลค่ะสรุปค่ะเหตุผลก็คือว่าถ้าธาตุค่ะต้องมีองค์ประกอบเพียงแค่1ชนิดเท่านั้นค่ะมีธาตุองค์ประกอบนะ 1 ชนิดเท่านั้นนะเท่านั้นแต่ถ้าเป็นสารประกอบค่ะถ้าเป็นสารประกอบก็ต้องมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบ2ชนิดขึ้นไป เรียบร้อยแล้วค่ะข้อที่4ต่อกันที่ข้อที่5เลยข้อที่5เขาบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดหนึ่งประกอบด้วยโปรตอนอยู่8โปรตอนนิวตรอนอยู่8นิวตรอนอิเล็กตรอนอยู่8อิเล็กตรอนค่ะวาดภาพแบบจำลองอะตอมให้หน่อยเด็กๆค่ะเด็กๆก็ต้องไปดูว่าข้างในนิวเคลียสเด็กๆจำได้ไหมคุณครูขอเขียนตรงนี้นะข้างในนิวเคลียสค่ะมีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนรวมกันอยู่ดังนั้นเด็กๆต้องไปเขียนโปรตอนและนิวตรอนอยู่ข้างในคุณครูให้สีดำเป็นโปรตอน อันเนี้ยคุณครูจะให้เป็นโปรตอนนะคะแล้วคุณครูจะให้สีฟ้าเป็นนิวตรอนค่ะแล้วคุณครูจะให้สีเหลืองเป็นอิเล็กตรอนค่ะทีนี้โปรตอนของคุณครูมีอยู่ทั้งหมด8ค่ะครูก็วาดไป1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ค่ะแล้วมีนิวตรอนเท่าไหร่คะ8ตัวหนูก็ใส่ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8โอเคสรุปว่านี่คือในนิวเคลียสค่ะต่อไปอิเล็กตรอนค่ะอิเล็กตรอนเวลาบรรจุเขาจะบรรจุแบบระดับพลังงานซึ่งถ้าเด็กๆเรียนระดับ สูงที่สูงขึ้นไปเด็กๆจะรู้ว่าระดับพลังงานแต่ละระดับพลังงานบรรจุอิเล็กตรอนได้แตกต่างกันซึ่งระดับพลังงานที่ถัดออกไประดับพลังงานที่1เนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนได้2ตัวแสดงว่าจาก8ตัวไปแล้ว2แสดงว่าหนูเหลืออยู่6ตัวดังนั้นระดับพลังงานสุดท้ายหรือระดับพลังงานที่2ตอนนี้หนูใส่ไปเลย6ตัวค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็6โอเคนี่คือแบบจำลองอะตอมนั่นเองซึ่งประกอบด้วยโปรตอน8นิวตรอนก็8อิเล็กตรอนก็8ค่ะคุณครูขอถามต่อได้ไหมอะธาตุชนิดนี้ธาตุชนิดหนึ่งเนี้ยเป็นกลางทางไฟฟ้าไหมคะเด็กๆต้องตอบว่าเป็นค่ะเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะเวลาเด็กๆจะดูเป็นกลางทางไฟฟ้าเด็กๆดูที่โปรตอนค่ะถ้าเมื่อไหร่โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนก็แสดงว่าเป็นกลางทางไฟฟ้านี่ไงโปรตอนหนูก็มี8ค่ะอิเล็กตรอนหนูก็มี8แสดงว่าเท่ากันก็เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองเรียบร้อยค่ะต่อที่ข้อต่อไปเลยข้อที่6ค่ะเขาบอกว่าพบขวดสารเคมีที่ไม่ติดสลากค่ะบรรจุสารเคมีซึ่งเป็นของแข็งสีขาวนะแล้วไม่มีกลิ่นด้วยนำมาทดสอบเพื่อหาจุดหลอมเหลวพบว่าสารนี้เริ่มหลอมเหลวที่อุณหภูมิ156องศาเซลเซียสค่ะแล้วหลอมเหลวหมดค่ะหมดคือหมดไปเลยอ่ะหมดไปเลยหลอมเหลวหมดเลยค่ะที่อุณหภูมิ 156.5 ข้อใดสรุปถูกต้องเด็กๆก็ต้องมาดูจุดหลอมเหลวเขาค่ะจุดหลอมเหลวเขาเริ่มหลอมเหลว156ค่ะแล้วหลอมเหลวหมดแสดงว่าหมดแล้วกลายเป็นของเหลวหมดแล้วที่ 156.5 เอ๊ะ156 เหมือนกัน อันนี้แค่จุด5ต่างกันไม่เยอะนะ แสดงว่าช่วงของการหลอมเหลวเขาแคบมากเลยนะ แค่จุดทศนิยม ซึ่งจุดหลอมเหลวเนี้ยมันก็สามารถบอกสารได้ว่าสารนั้นเป็นสารผสมหรือสารบริสุทธิ์ค่ะ เช่นตอนนี้ค่ะ จุดหลอมเหลวของเขาค่อนข้างแคบเลยทีเดียวค่ะ ช่วงของการหลอมเหลวค่อนข้างแคบ แสดงว่าจุดหลอมเหลวเขาแนวโน้มของจุดหลอมเหลวเขาจะคงที่ค่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ยช่วงมันเป็นไงนะ ช่วงแคบๆค่ะ ถ้าช่วงแคบๆเด็กๆจำได้ไหมเขาต้องเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ แต่ถ้าเป็นสารผสมช่วงของจุดหลอมเหลวของเขามันจะกว้างมากๆ ดังนั้นไปดูเขาถามข้อใดถูกต้องค่ะ ข้อที่1ค่ะ สารนี้เป็นสารผสมเพราะว่าจุดหลอมเหลวไม่คงที่ เอ๊ะ เราบอกแล้วว่าเขาเป็นสารบริสุทธิ์ไง เพราะช่วงของการหลอมเหลวเขาแคบมาก ดังนั้นข้อนี้ผิดไปจ้า ต่อไปข้อที่2ค่ะ สารนี้เป็นสารผสม เพราะจุดหลอมเหลวสูงกว่า 100 องศาเซลเซียส ไม่เกี่ยวเลย สารผสมอาจจะมีจุดเดือดต่ำก็ได้ ต่ำกว่า 100 ก็ได้ สูงกว่า 100 ก็ได้ ดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกค่ะ ต่อไปข้อคอควายค่ะ สารนี้เป็นสารบริสุทธิ์ เพราะเป็นของแข็งสีขาวไม่มีกลิ่น เด็กๆดูแค่ภายนอก เด็กๆจะรู้ได้ไหมว่าเขาเป็นสารบริสุทธิ์ไม่เป็นสารบริสุทธิ์ไม่ได้ค่ะ เด็กๆต้องไปดูลักษณะแล้วก็สมบัติของเขาด้วย สมบัติที่จะสามารถเปรียบเทียบแล้วบอกได้ว่าเป็นสารบริสุทธิ์ไม่เป็นสารบริสุทธิ์ เด็กๆต้องดู1ค่ะ จุดเดือดค่ะ 2 เด็กๆต้องดูจุดหลอมเหลวค่ะ แล้วก็เด็กๆต้องดูความหนาแน่นด้วย โอเค ต่อไปดูข้ององูค่ะ สารนี้เป็นสารบริสุทธิ์ เพราะมีช่วงอุณหภูมิของการหลอมเหลวแคบ นี่คือเหตุผลเลยค่ะ เห็นไหมช่วงของการหลอมเหลวของเขาแคบค่ะ แคบนะ จาก 156 มาที่ 156.5 แค่จุดทศนิยมค่ะ สรุปว่าเขาเป็นสารบริสุทธิ์ ข้อนี้ตอบงองูเรียบร้อยค่ะ ต่อที่ข้อที่ 7 ค่ะ นำของเหลว 3 ชนิดไปให้ความร้อนแล้วบันทึกผลอุณหภูมิทุกๆ 1 นาที จากนั้นนำข้อมูลมาเขียนกราฟได้ตามกราฟเลยค่ะ ซึ่งกราฟนี้ค่ะเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิแล้วก็เวลา เป็นการเปลี่ยนแปลงของของเหลวเมื่อได้รับความร้อน หรือเป็นการทำให้สารนั้นเกิดการเดือดนั่นเอง ให้ความร้อนก็คือทำให้มันเดือดดังนั้นตัวนี้คือจุดเดือดได้เลย ดูช่วงของจุดเดือดได้เลยค่ะ ไปดูค่ะ ตอนนี้มีสาร A B C สาร A เป็นสีฟ้า สาร B เป็นสีแดง สาร C เป็นสีเหลืองค่ะ จากนั้นเขาถามว่าข้อใดสรุปถูกต้อง เด็กๆไปดูกราฟให้หน่อยได้ไหม เด็กๆดูกราฟแรกค่ะ คือกราฟของสาร A สีฟ้านะคะ ดูอุณหภูมิของเขาเมื่อโดนความร้อนเข้าไปค่ะตึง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 มันคงที่สักที่หรือยังเนี่ยไม่นะมันไปเรื่อยๆเลยนะคะเห็นไหมไม่คงที่ค่ะไม่เป็นเส้นตรงสักทีอะแสดงว่าแบบนี้น่าจะไม่ใช่สารบริสุทธิ์ค่ะสรุปเลยว่าสาร A เป็นสารผสมค่ะเพราะการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเขาหรือจุดเดือดเขาไม่คงที่นั่นเองเพราะถ้าจุดเดือดคงที่ต้องเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะแต่ถ้าจุดเดือดไม่คงที่ก็ต้องเป็นสารผสมนั่นเองโอเคนะเดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้จุดเดือดไม่คงที่อ่ะต่อไปค่ะแล้วไปดูสาร B ค่ะดูสาร B เราหน่อยนะเริ่มต้นค่ะ ขึ้นไปขึ้นไป ลงมาขึ้นไปอุ๊ยไม่เป็นเส้นตรงสักทีอีกแล้วสาร B ก็เช่นเดียวกันสาร B ก็ต้องเป็นสารผสมเช่นเดียวกันค่ะแล้วไปดูสาร C ค่ะดูสาร C ของเราสีส้มนะคะอ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะตรงเลยดิ่งเลยดิ่งตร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 งเลยนะตั้งแต่ช่วงเนี้ยจนถึงตัวเนี้ยเขาเป็นเส้นตรงเลยแสดงว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งที่สารเราเดือดแล้วสารเรานั้นจะมีจุดเดือดที่คงที่ถ้าคงที่แบบนี้ก็แสดงว่าเป็นสารบริสุทธิ์นั่นเองโอเคปะดังนั้น C เราบอกเลยว่า C เป็นสารบริสุทธิ์จ้าจากนั้นเขาถามว่าข้อใดถูกต้องอ่ะไปดูค่ะสาร A เป็นสารผสมอ่ะถูกไหมนะถูกนะต่อไปส่วนสาร B และ C เป็นสารบริสุทธิ์ไม่นะ B เขาเป็นสารผสมเช่นเดียวกับ A ค่ะดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกต่อไปดูข้อขอไข่ค่ะสาร C เป็นสารบริสุทธิ์อ่ะ C บริสุทธิ์ค่ะส่วน A และ B ผสมอ้าวข้อนี้ถูกต้องแล้วตอบขอไข่เลยค่ะต่อไปดูที่ข้อคอควายค่ะทั้ง3เป็นสารบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นะ A กับ B จุดเดือดมันไม่คงที่อ่ะแสดงว่าเขาเป็นสารบริสุทธิ์เป็นสารผสมค่ะแล้วของงองูค่ะเขาบอกว่าสารทั้ง3เป็นสารผสมไม่ผสม C ก็ C เขาจุดเดือดคงที่อยู่แสดงว่าเขาต้องเป็นสารบริสุทธิ์ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดตอบขอไข่ค่ะต่อที่ข้อที่ต่อไปค่ะข้อที่8ค่ะตอนนี้คุณครูให้กราฟมาค่ะ เป็นกราฟข้อที่8ถึง9ค่ะใช้ตอบคำถามในข้อที่8ถึง9ตอนนี้คุณครูมีเส้นสีแดงคือจุดเดือดนี่จุดเดือดนะแล้วมีสารอยู่ทั้งหมด4สารค่ะคือสาร A B C แล้วก็ D ค่ะแล้วสีฟ้าคือจุดหลอมเหลวค่ะนี่ จากนั้นค่ะ จากกราฟไปตอบคำถามค่ะเขาถามว่าสาร D มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวกี่องศาเซลเซียสเด็กๆก็ไปดูกราฟเลยอันนี้ง่ายมากเขาถาม D ใช่ไหมเขาถาม D จุดหลอมเหลวของ D จึ๊บหนูก็ลากมานี่ค่ะจุดหลอมเหลวเท่ากับ 60 องศาเซลเซียสนี่จุดหลอมเหลวอยู่ข้างหลังตอบ 60 ไปแล้ว ต่อไปค่ะแล้วมีจุดเดือดเท่าไหร่ล่ะนี่ขีดขึ้นไปค่ะจุดเดือดคือตรงนี้ลากมาค่ะจุดเดือดของเขาอุณหภูมิเท่ากับ 80 องศาเซลเซียสดังนั้นตอบข้ององูค่ะข้อนี้ดูกราฟเป็นก็ตอบได้แล้วต่อไปค่ะข้อที่ 9 ค่ะข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องค่ะไปดูนะเขาบอกว่าข้อแรกค่ะ A มีจุดหลอมเหลวสูงกว่าสาร C และ D หนูก็ต้องไปดู A ค่ะ A มีจุดหลอมเหลวเท่ากับ 20 ค่ะ C กับ D หนู 40 กับ 60 ดังนั้นข้อนี้ผิดและ A มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าค่ะดังนั้นข้อนี้ผิดนะต่อไปข้อที่ 2 ค่ะสาร A มีจุดเดือดต่ำกว่า B แล้วก็ C แล้วก็ D หนูก็ต้องไปดูจุดเดือดของ A ค่ะ A มีจุดเดือดสูงที่สุดเลยนะตอนนี้คือ 100 องศาเซลเซียสดังนั้นข้อนี้ก็ผิดอีกแล้วต่อไปข้อคอควายค่ะสาร C มีจุดเดือดต่ำกว่า B และสูงกว่า D หนูต้องไปดูจุดเดือดของสาร C ค่ะ C มีจุดเดือดเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 70อ่ะใส่ไว้ 70 องศาเซลเซียสค่ะแล้วไปดู B ค่ะ B มีจุดเดือดเท่ากับเท่าไหร่คะ 40 ค่ะอ่ะใส่ไว้ 40 ค่ะแล้วก็ D dog ค่ะ D dog มีจุดเดือดเท่ากับเท่าไหร่คะตอนนี้เท่ากับ 80 ค่ะอ่ะไปดูค่ะทีนี้เขาบอกว่าสาร C นะจุดเดือด 70 เนี่ยต่ำกว่าสาร B ได้หรอไม่ต่ำสิ B มันมีแค่ 40 แล้วสูงกว่าสาร D ไม่ได้ D มันเท่าไหร่นะเนี่ย D มัน 80 อ่ะขอโทษ D มัน 80 เด็กๆแก้เป็น 80 ให้หน่อยนะตรงนี้นะดังนั้นข้อนี้ก็ผิดอีกแล้วค่ะต่อไปดูข้ององูค่ะ สาร C มีจุดหลอมเหลวสูงกว่า B และ D หนูก็ต้องไปดู C ค่ะ C มีจุดหลอมเหลวหนูต้องดูสีฟ้าค่ะหลอมเหลวเป็น 40 อ่ะ 40 ค่ะแล้วต่อไป B boy ค่ะหลอมเหลวเป็น 0 ค่ะแล้วต่อไปอะไรอีกคะ D dog หลอมเหลวหนูเป็น 60 ค่ะหนูก็ต้องไปดูค่ะเป็น 0 ค่ะของ B เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็น 60 เขาบอกว่ามีจุดหลอมเหลวที่สูงกว่า B โอเคสูงกว่า 0 องศาเซลเซียสถูกต้องแต่ต่ำกว่า D dog เพราะ D dog มี 60โอเคดังนั้นข้อนี้ถูกต้องโอเคนะข้อนี้ให้เด็กๆดูกราฟให้เป็นค่ะกราฟแรกเนี่ยมันเป็นกราฟของจุดเดือดนะสีแดงตัวที่มีจุดเดือดสูงกว่าสีแดงก็ต้องอยู่สูงนี่คือช่องอุณหภูมิโอเคเนาะเด็กๆดูที่อุณหภูมิเลยแล้วต่อไปค่ะตัวสีฟ้าเนี่ยมันเป็นของจุดหลอมเหลวค่ะเด็กๆก็แค่ดูเปรียบเทียบว่าตัวไหนมันสูงกว่ากันแค่นั้นเองต่อไปต่อที่ข้อที่ 10 เลยนะคะพิจารณาข้อมูลจากกราฟแล้วตอบคำถามค่ะตอนนี้เขามีกราฟมาให้ค่ะเขาบอกว่าถ้านำวัตถุ3ชนิดนี้หย่อนลงไปในน้ำมันพืชซึ่งน้ำมันพืชมีความหนาแน่นเท่ากับ 0.9 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรวัตถุใดลอยในน้ำมันพืชถ้ามันลอยในน้ำมันพืชแสดงว่าสารเหล่านั้นมันต้องมี ความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันพืชค่ะมันถึงจะลอยได้ น้ำมันพืชค่ะดังนั้นหนูก็ต้องไปหาว่าสารใดมีความหนาแน่นน้อยกว่านั่นเองตอนนี้กราฟเขาเป็นกราฟปริมาตรแล้วก็มวลค่ะเป็นกราฟมวลต่อปริมาตรดังนั้นแต่ละตัวมีความหนาแน่นเท่าไหร่เด็กๆก็ต้องเอาไปหาในสูตรเดิมเลยคือมวลส่วนด้วยปริมาตรเช่นตอนนี้ A ค่ะเด็กๆดูนะมวลของ A เท่ากับ1พอดีเลยค่ะดังนั้นเป็น1ค่ะหารด้วยค่ะหารด้วยอะไรหารด้วยปริมาตรปริมาตรก็คือแนวนี้ค่ะถึง1ไหมเนี่ยไม่ถึงนะประมาณที่ 0.8 ค่ะดังนั้นหารด้วย 0.8 ค่ะได้ค่ะเท่ากับ 1.25 หน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรจากตรงนี้ค่ะเด็กๆได้สาร A มาคุณครูถามหน่อยจุดความหนาแน่นของ A เท่ากับ 1.25 มากกว่าหรือน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำมันพืชมันมากกว่าค่ะถ้ามันมากกว่าแสดงว่ามันจะลอยไหมอ่ะไม่อ่ะมันต้องอยู่ข้างล่างมันต้องจมค่ะดังนั้นตัวเนี้ยไม่ลอยนะดังนั้น A ต้องไม่ลอยค่ะต่อไปหนูหา B ต่อเลยค่ะ B เหมือนเดิมค่ะหาได้จากสูตรมวลส่วนด้วยปริมาตรเช่นเดียวกันค่ะหนูก็ลากขึ้นไปค่ะมวลเท่าไหร่คะเนี่ยมวล2นะอ่ะ2ค่ะเท่ากับ2ค่ะหารด้วยปริมาตรปริมาตรตรงนี้ค่ะประมาณ 2.7 อ่ะโดยประมาณค่ะ 2.7 มีค่าเท่ากับดังนั้นเด็กๆก็ตั้งหารเลย2หารด้วย 2.7 ค่ะเท่ากับ 0.74 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เอ๊ะเด็กๆดูจ้า 0.9 นี่คือน้ำมันพืชแล้วนี่คือสาร B สาร B มีความหนาแน่นน้อยกว่านะดังนั้นสาร B ของหนูลอยไหมจ๊ะลอยสิเพราะมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าก็ต้องเบากว่าดังนั้นสาร B หนูต้องลอยค่ะต่อไปค่ะไปดูที่สาร C ค่ะสาร C ค่ะเหมือนเดิมเลยนะมวลของหนูเหมือนเดิมเลยค่ะส่วนด้วยปริมาตรหนูก็จะได้ความหนาแน่นออกมาค่ะมวลคือเท่าไหร่อ่ะมวลคือ3ค่ะดังนั้น3ค่ะหารด้วยประมาณ 3.7 อีกแล้ว 3.7 ค่ะซึ่งก็ได้ค่าเท่ากับ 0.81 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรไปดูค่าค่ะทีเนี้ยน้อยกว่าหรือมากกว่าน้ำมันพืชน้อยกว่าอีกแล้วค่ะเพราะน้ำมันพืช 0.9 ตัวเนี้ย 0.8 แสดงว่าเขาก็ต้องลอยค่ะดังนั้นข้อนี้เด็กๆตอบข้อคอควายค่ะสารที่ลอยคือสาร B และสาร C เพราะเขามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันพืชนั่นเอง
กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะ แล้วอย่าลืม Subscribe ไว้กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยค่ะ เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปในการสอนของครูเอนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย